الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر.
พี่น้องมุสลิมที่รักทุกท่าน ในโอกาสวันอีดีฟิตรี ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1445 ผมในฐานะตัวแทนรัฐบาล ขอส่งความรัก ความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกท่าน ทั้งที่พำนักอยู่ในประเทศและต่างประเทศ วันอีดีฟิตรีนี้ นับเป็นวาระแห่งการเฉลิมฉลองวันสิ้นสุดการถือศีลอด ในเดือนรอมฎอน ถือเป็นการข้ามผ่านการทดสอบศรัทธา ตามหลักศาสนกิจ โดยสมบูรณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมถึงจิตใจอันบริสุทธิ์ที่บริบูรณ์ไปด้วยศรัทธา ในการทำคุณงามความดีถวายแด่เอกองค์พระผู้อภิบาล ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละและอดทนของพี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกคน อีกทั้งยังแสดงถึงความสัมพันธ์และความเอื้ออาทรต่อกัน ในหมู่ครอบครัวมิตรสหาย อันเป็นวิถีปฏิบัติที่ดีงามและเปี่ยมไปด้วยความรักอย่างแท้จริง ในโอกาสนี้ผมขอความสันติสุขจงประสบแด่ทุกท่าน และขอพรอันประเสริฐ จากเอกองค์พระผู้อภิบาลได้โปรดประทานความเมตตา ความสุขสวัสดิ์พร้อมทั้งกำลังกายกำลังใจและจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง ในการปฏิบัติตนเป็นสัตบุรุษ ที่เพียบพร้อม ด้วยศรัทธาและคุณงามความดี เพื่อประโยชน์แก่ตนเองสังคมและประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป ขอบคุณครับ
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر.